วันนี้ก็เช่นเคยอีกนะครับที่ร้านแมมมอธประตูน้ำขอนแก่นนะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าลูกค้า อุดหนุนอะไรกันอีกครับ วันนี้เยอะแยะเลย ชุดกากีนะครับ วันนี้มีชุดกากีนะครับ ที่ร้านแมมมอธของเรานะครับ มี ชุดกากีชุดสาธารณสุขนะครับ เยอะนะครับ เยอะ ไม่ต้องห่วงเลยครับ มีทั้งหญิงทั้งชายนะครับ มีทั้งหญิงทั้งชายนะครับ สวยๆเนื้อผ้าอย่างดีเลยครับเนี่ย การเย็บการตัดนะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับ นี่ก็เป็นชุดปกติขาวนะครับ ของผู้หญิงนะครับ หากว่าไปตัดก็ สามพันหกร้อย บาท แต่เราขายแค่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ ส่วนของผู้ชาย เป็นผ้าวาเลนติโนอย่างดีนะครับ หากเราไปตัดก็ สามพันเก้าร้อย เหมือนกันครับ แต่นี้ขายแค่ สองพันแปดร้อย นะครับ ครับในทั้งตัวนะครับ ชุดกากีนะครับก็มีนะครับชุดกากี จุดนี้ก็เป็นเครื่องหมายต่างๆนะครับ เครื่องหมายต่างๆนี้ก็มีนะครับชุดยุวกาชาดนะครับ อืมนะครับเหลือหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้านะครับบาทนะครับ อันนี้ลูกค้านะครับกำลังมาซื้อ
มันต้องไม่ใส่อะค่ะ
อันนี้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมอันนี้หนึ่งชุดใช่ไหมพี่ตัน
เดียวค่ะ
ชุดเดียวนะครับไม่ต้องไปตัดไม่ต้องไปตัดนะครับอันนี้ได้ส่วนลดนะครับ หนึ่งราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้า บาทลดเหลือ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสอง บาทนะครับ จากที่ร้านแมมมอธนะครับรับประกันเจ็ดวัน